ชื่อรักรีสอร์ททาชื่อรักเสร็จ
อ่า วันนี้กิจกรรมค่ะ กิจกรรมทาสี เอ่อกระถางวางตุ๊กตุนตุ๊กตานะคะ วันนี้เก็บตุ๊กตาเก่าๆของเราที่เรารัก เอามาแต้มสีสันใหม่ค่ะ
จะไม่ทา
ให้ดูสดใสลุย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 เองด้วย เอาน้องยาก็ช่วยอ่ะพูดแล้วแมว
ผู้รับเหมาไม่เอาแล้วเขาไล่มาจากวาวาอะไรนะ วานอน วานอน
เออ
เขาไม่ทาเขาทาหมดบ้านแล้วไม่มีที่จะทาก็เลยมาหาทาที่กรุงเทพอีก
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ ทำการรื้อไม้ไผ่นั่งร้านลงแล้วนะคะ ลงจากหลังคาแล้ว ใกล้งานก็จะเสร็จแล้วเนาะ เก็บงานเก็บอะไรเนี่ยรื้อลงแล้วค่อยๆรื้อลงแล้วนะคะ วันนี้ก็มากันเยอะหน่อยสมาชิก สมาชิกมากันเยอะหน่อย วันนี้ เอ่อประตูก็ใกล้แล้วเนาะช่างพัดเพิ่นกำลังเร่งมืออยู่นะคะ เสร็จแล้วพอใส่อะไร เหล็กใส่เรียบร้อยก็ ทาสี ยิงระแนง โอ้บรรลุเป้าหมาย อ่าอันนี้ผู้รับแมวนะคะผู้รับแมว
อันนี้เลย พี่ค้าค่ะ อย่าบอกผู้รับเหมาอายเขา
ผู้รับแมว
คุณนางสนองพระโอษฐ์ไอ้ทาดีๆทาให้มันสวยหน่อย
เดี๋ยวคอยดูนะคะเพื่อนๆค่ะ
พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย
เสร็จแล้วจะโชว์ให้ดูนะจะรีวิวให้ดูนะคะว่าบ้านหลังนี้จะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะคะ เออในความคิดมันอยู่ได้อยู่แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นในความรู้สึก มันจะต้องมีตรงนู้นตรงนี้อันนู้นอันนี้ขึ้นมานะคะ ไม่ต้องมองหน้าเลยค่ะ คุณคุณร่มแมวค่ะ
ถ้ามีตังค์จะเนรมิตให้วันเดียวเสร็จเลย
ตอนนี้อุ้ยอย่ามาโม้เลย
แต่วันนี้จะมีจะซื้อของอะไร
แหม อันนี้กิจกรรมนะคะ กิจกรรมวันนี้ทาสี ทาสีตุ๊กตา ตุ๊กตานี้เรารักนะคะ ซื้อมาไว้ แล้ว ปล่อยเขาไว้หมองหม่นเราก็ต้องมาทาสีทำให้เขาสดใสขึ้นมานะคะ พวกกระถางต้นไม้ก็จะทาหมดเลยนะคะนู่นอยู่ตรงนู้นเยอะมากเลย จะขนออกมานะวันนี้ขนออกมาเสร็จแล้วก็ ทาสีเก็บเอาไว้สวยๆงามๆเอาไว้ประดับ เอาไว้ใส่ต้นไม้นะคะ โต๊ะด้วยค่ะ โต๊ะนี้ก็กำลัง จะทาสีใหม่ ค่ะ แล้วคอย รอติดตามตอนต่อไปนะคะ ตอนเสร็จแล้วค่ะ อยากจะให้เพื่อนๆรู้ว่า ตอนนี้พี่กรินกำลังทำอะไรอยู่นะ แต่ละวันละวันก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดเลยนะคะ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยค่ะ มีอะไรต้องเร่งทำ เยอะมากเลยค่ะ ตอนแรกก็นึกว่าจะทำไม่เกินสิบห้าวัน ตอนนี้ก็เดือนกว่าแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ อัปเดตเพื่อนๆดูเรื่อยๆเลยว่า อ่า เวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็ได้สั่งของมาตกแต่ง เซอร์ไพรส์ไม่บอกหรอก ไม่บอกคุณเอ๊ะหรอก <laughs> เดี๋ยวบอกเพื่อนๆดีกว่านะคะ แซวแซวแซวพูดแล้วแมวค่ะ เอาตัวนู้นอันนี้เสร็จแล้ว
ให้ต้องกินล่างเลย
เอาตัวนู้น
ยังไม่ยังไม่หมดขนาด
เอายังไม่หมดเหรอ ตรงไหนอีกอะ มองไม่เห็นนี้ปวดหลังเนี่ย ทาสีค่ะทาสี สู้ๆ กดให้หน่อยกดปิดให้หน่อยเพราะเดี๋ยวมันจะเกินหนึ่งนาที กิจกรรมทาสีค่ะตุ๊กตาสวยๆที่เรามีรักเขาก็ต้องทำให้เขาสวยอย่างสม่ำเสมอนะคะดูแลคนก็เช่นกันนะคะดูแลตัวเองให้ดีๆให้สวยเสมอสาวสามพันปีไปเลยนะคะยูฮู